สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ยบก็มีรถหรูจากแบรนด์ Volvo มานำเสนอ หนึ่ง คันกับคันนี้เลย Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ Polestar ปี สองพันสิบหก นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าความพิเศษของ Polestar ของเขาสามารถทำอะไรกันได้บ้าง และจะพิเศษกว่าคันอื่นๆยังไงไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามรอบๆคันกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากบอดี้ด้านหน้าก่อนเลย เริ่มจากฝากระโปรงของเขานะคะ จะมีความโค้งมนนะคะ เป็นเส้นสายที่คมชัดเจน ลากยาวลงมาตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ซีนอน สามารถปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ตัดค่ากับโลโก้ Volvo เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ และที่พิเศษเลยนะคะ ด้านหน้าก็ยังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ขอบประตูของเขานะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมสีเงินเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ และตัวบอดี้ของเขาเป็นทรง เอส ยู วี มาด้วยสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ซึ่งสีนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าดูเรียบหรูมากๆค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Entry ด้วย ถ้าเราต้องการล็อกรถหรือปลดล็อกรถนะคะ ก็เพียงแค่พกกุญแจติดตัวไว้ แล้วก็สัมผัสตรงมือจับเบาๆแบบนี้ค่ะ รถก็จะล็อกอัตโนมัติแบบนี้เลย แล้วถ้าเราต้องการจะปลดล็อกรถก็เพียงแค่จับตรงมือจับเบาๆ ก็จะสามารถออกมาเปิดออกมาได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านหลังก็ยังคงความเรียบหรูตามสไตล์ Volvo นะคะ อย่างด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ด้านบนสปอยเลอร์นะคะ ถัดกันมาตรงกลางนะคะ เป็นคิ้วโครเมียมตอบรับกับไฟท้ายได้เป็นอย่างดี ซึ่งไฟท้ายของเขานะคะ การดีไซน์ก็จะมีการความลากยาวตั้งแต่ด้านบนลงโค้งมนลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ ตรงกลางมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ ด้านล่างสุดเป็น Parking Sensor ที่มีมาให้ถึง สี่ จุด และล่างสุดนะคะ เป็นท่อไอเสียคู่เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ดี โฟร์ แล้วก็มีแถบสีฟ้าตรงนี้นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้เป็นรุ่น Polestar นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในท้ายรถกันเลยค่ะ นี่นะคะ ฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้านะคะ สามารถเปิด control ผ่านรีโมทตรงนี้ได้ง่ายๆ สะดวกสบายเลย และด้านหลังต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆ สามารถวางสัมภาระหรือกระเป๋าใบใหญ่ๆ ได้หลายใบเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีที่กั้นสัมภาระมาให้นะคะ เราสามารถวางสิ่งของต่างๆ ได้บนที่กั้นด้วย หรือถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระ เบาะแถวที่สองก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ก็เรียบหรูตามสไตล์ Volvo เลยนะคะ การดีไซน์ก็จะมาด้วยสี two-tone สีดำน้ำตาลนะคะ อย่างในส่วนเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตมีปีกอกกระชับมาให้นะคะ เป็นโทนสีดำน้ำตาล แล้วก็เเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วย ทั้งในส่วนฝั่งคนขับก็สามารถ memory ได้ถึง สาม ระดับเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้านะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าจะเป็นโทนสีดำนะคะ คอนโซลกลางจะมีหน้าจอมาให้นะคะ เราสามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ โดย control ผ่านปุ่มตรงคอนโซลกลางตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดกันมาในส่วนของปุ่มแอร์จะเป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระนะคะ สามารถปรับแรงลมได้ปรับทิศทางของแอร์ได้ ซึ่งจะมีมาให้เป็นรูปคนตรงนี้นะคะ นอกจากจะเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo ที่มีมาให้แล้วก็ยังทำให้เราสามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่เป็นออปชันเด็ดของคันนี้เลยนั่นก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่มีมาให้นั่นเองนะคะ ก็ก็จะมีการป้องกันการชนด้านหน้านะคะ ระบบการแจ้งเตือนการออกนอกเลน แล้วก็ Blind Spot นะคะ นอกนั้นก็จะมีระบบต่างๆมาให้อีกมากมายนะคะ และคันนี้ก็ยังมี Navigator มาให้ด้วย ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้าคนขับกันเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ซึ่งนอกจากจะเพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้วนะคะ ก็ยังมี Adaptive Cruise Control มาให้ สามารถปรับระยะใกล้ๆได้ มีคำสั่งเสียงภาษาไทยมาให้ มาพร้อมกับปุ่ม Start Stop Engine นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าด้านหลังเขาก็ดีไซน์ให้ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างมากๆนะคะ อย่างในส่วน Leg Room กับ Headroom ของเจ๊ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย สามารถนั่งได้สะดวกสบายเลย แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าทำจากเกรดพรีเมียมมากๆ ด้านหลังในส่วนเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีดำน้ำตาลเช่นกันค่ะ สามารถนั่งได้สบายถึง สาม ที่นั่งเลย แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนนะคะ ตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้ เป็นที่เท้าแขนขนาดใหญ่นะคะ และเปิดออกมาได้ใส่สิ่งของได้หรือวางอาหารก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก สองตำแหน่งนะคะ และที่สำคัญเลยนั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ อย่างที่หลายๆคนรู้นะคะว่าแบรนด์ Volvo เขาขึ้นชื่อในเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นที่หนึ่ง แล้วคันนี้นะคะ นอกจากจะเน้นในเรื่องของระบบความปลอดภัยแล้วก็ยังเป็นตัว Polestar เดิมจากโรงงานแท้ๆมีใบ Certificate มาให้นะคะ ซึ่งเขาจะได้ในเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์ที่แรงกว่าคันอื่นๆนั่นเองค่ะ รับรองได้เลยว่ามาเหนือคันอื่นๆแน่นอน แล้วก็ยังเป็น Dynamic Polestar ด้วยค่ะ ซึ่งจะได้ในเรื่องของนอกจากจะช่วยความประหยัดมากกว่าคันอื่นๆแล้วนะคะ ก็ยังช่วยลดเชื้อเพลิงลดมลพิษ รักษาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ